ก็ก่อนอื่นที่เราจะมาสรุปฟันธงว่าอ้วนหรือผอมหรือว่าเป็นยังไงนะครับเราต้องมาดูก่อนว่าในวุ้นเส้นเนี่ยมีอะไรเป็นองค์ประกอบแล้วก็เส้นเล็กมีอะไรเป็นองค์ประกอบนะครับอ่าง่ายๆเลยหลักๆเลยนะครับในวุ้นเส้นเนี่ยก็คือบางคนบอกว่าทำมาจากถั่วเหลืองก็ต้องมีพวกโปรตีนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วพวกนี้เขาจะสกัดโปรตีนเอาออกเหลือแต่ส่วนที่สำคัญก็คือเป็นแป้งนะครับเป็นแป้งมีส่วนประกอบของแป้งจริงๆแล้วประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับซึ่งบางคนคิดว่าโอ้ไม่น่าจะอ้วนอะไรเงี้ยซึ่งในเส้นเล็กเองก็มีส่วนประกอบของแป้งเหมือนกันนะครับก็มีแป้งเป็นส่วนประกอบใกล้เคียงกันเลยนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ่ะแล้วคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของพลังงานที่ให้นะครับระหว่างวุ้นเส้นกับเส้นเล็กนะครับเทียบที่ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดนะครับที่ที่หนึ่งขีดนะครับ มีปริมาณเท่าไหร่เส้นเล็กหนึ่งร้อยกรัมมีพลังงานนะครับมีพลังงานหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่แล้วมาดูวุ้นเส้นวุ้นเส้นนี่คือเป็นวุ้นเส้นชนิดแห้งนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดมีพลังงานถึงสามร้อยสามสิบเจ็ดกิโลแคลอรี่แต่ว่าจริงๆแล้ววุ้นเส้นเนี่ยเวลาเรากินเราไม่ได้กินเราไม่ได้กินขนาดนี้เพราะว่าอันนี้เป็นวุ้นเส้นแห้งพอเวลาเราไปทำไปไปทำแช่น้ำเนี่ยมันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นไปอีกพองขึ้นไปอีกจริงๆแล้วเรากินแค่ประมาณแค่ครึ่งเดียวก็ถือว่าเยอะแล้วห้าสิบกรัมเนี่ยจะมีพลังงานประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่
อืม อืม อืม
ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเส้นเล็กบางคนบอกว่ากินวุ้นเส้นแล้วไม่อ้วนโอเคเขาอาจจะไม่อ้วนเพราะว่าเขาไปใช้วิธีการยำ
อืม
ซึ่งไม่ได้ใช้พลังงานอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับมันก็เลยทำให้ไม่อ้วนนะครับในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาวุ้นเส้นไปผัดหรือว่าไปใส่น้ำมันนะครับก็พลังงานก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับวิธีการปรุงประกอบอาหารแล้วก็อีกอย่างนึงคือปริมาณที่เรากินว่าเรากินไปมากน้อยขนาดไหนถ้าเรากินมากก็แน่นอนอ้วนแน่นอนนะครับ
อืม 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 โอ้เส้นเล็กกับวุ้นเส้น
ไม่แตกต่างกันใช่ครับอะไรก็ได้นะครับกินแล้วคือคือถ้ากินปริมาณมากหรือว่าใช้วิธีการปรุงประกอบที่ปรุงปรุงประกอบที่ใช้น้ำมันเยอะนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไขมันเยอะก็อ้วนเช่นกัน
อะไรก็ได้
การกินเนี่ย